สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐานเกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนาส่งเสริมให้ดีขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของเราทุกคน ช่วยกัน
โรคหลอดเลือดสมอง ปัจจุบันพบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น โรงพยาบาลชุมแพ ซึ่งเป็นแม่ข่ายดูแลผู้ป่วยโรคดังกล่าว ผ่านทางระบบทางด่วน จะมีการพัฒนาระบบอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
สถานพยาบาล ให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ
อาจารย์คะเป้าหมายของผลงานชิ้นนี้คืออะไรอะคะ
เป้าหมายของการพัฒนาการเข้าถึงการบริการของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนี่นะคะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มการเข้าถึงของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเพิ่มขึ้นค่ะ โรงพยาบาลชุมแพนะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง โดยการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะ
ค่ะ
พบว่าผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมากขึ้น แต่การเข้าถึงบริการของผู้ป่วยลดลง ส่งผลให้เขาได้รับยาละลายลิ่มเลือดลดลง แล้วก็เอ่อเขาเกิดความพิการมากขึ้น เมื่อเราติดตามไปที่ หก เดือนนะคะ แล้วก็เลยเกิดแนวคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการมากขึ้นนะคะ
แล้วก็รับรู้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
รับรู้เร็วขึ้นค่ะ จาก จาก จากเดิมที่เราเป็นเหมือนกับฝ่ายตั้งรับ ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
มีการสอนคนไข้ที่วอร์ดที่ โอ พี ดี เราปรับใหม่ โดยเรามาวิเคราะห์ว่าที่เขาไม่รู้เรื่อง หรือว่าเอ่อการล่าช้าในการส่งต่อของเครือข่ายเนี่ย เพราะอะไรเราก็มาปรับใหม่เป็น สาม อย่างค่ะ ก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของการเพิ่มการพัฒนาการส่งต่อของโรงพยาบาลเครือข่าย จากเดิมที่เราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเชิญโรงพยาบาลอื่นๆเข้ามารับฟังเรา หรือว่าเรามาให้เอ่อทบทวนคนไข้เนี่ย เราเปลี่ยนใหม่เป็นว่าเราออกไปเยี่ยมพื้นที่
อ๋อ
ไปคืนข้อมูลนะคะ เราไปคืนข้อมูลเขาว่าในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาส่งคนไข้มาเท่ากับเท่านี้ แล้วเขาทันเวลาเท่าไหร่ มีปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วกิจกรรมที่ลงพื้นที่นี่คือ
อ๋อ
มีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะก็คือกิจกรรมลงพื้นที่นี้จะเป็นส่วนของประชาชนทั่วไป ประชาชนทั่วไปผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยเวลาเราสอนอะไรเขาไปเยอะๆบางทีเขาจำไม่ได้
เออ
ค่ะเราก็เลยปรับในเรื่องของการแทนที่เราจะอยู่โรงพยาบาลเราไปตรงสถานที่ที่ผู้ป่วยผู้สูงอายุไปเยอะๆเช่นแจกเบี้ยผู้สูงอายุค่ะเราปรับจากที่มันเป็นสอนธรรมดาเป็นกลอนลำ
ค่ะ โอ
เพราะค่ะเป็น้เป็นเป็นกลอนลำของอีสานแล้วก็ใช้คำพูดง่ายๆที่เขาเข้าใจได้ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบแต่งเป็นเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะแต่งชุดออกไปเลยพยาบาล
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
พยาบาลแต่งชุดออกไปเลยเป็นหมอลำใช้ keyword ว่าตั้งแต่ว่าอาการนำของโรคหลอดเลือดสมองมีอะไรบ้างเขาต้องมาให้ทันภายในสองร้อยเจ็ดสิบนาทีทอง
สองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ เขามาโดยวิธีไหนถ้าเขามาแล้วเขาจะได้รับการดูแลยังไงจะอยู่ในสามนาทีของหมอลำกรที่ให้ไปค่ะ
ค่ะแล้วมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไหมคะผลลัพธ์ที่ได้
จากการที่เราได้ไปรณรงค์นะคะผู้ป่วยมาทัน Fast Track เพิ่มขึ้นเครือข่ายส่งคนไข้มาทันช่วง Fast Track เพิ่มขึ้น
ค่ะ
และเรามาติดตามว่าการเปลี่ยนในเรื่องลักษณะของการให้ความรู้เนี่ยได้ดีขึ้นไหมในผู้ป่วยที่มาที่โรงพยาบาลเราก็มาถามต่อว่าเขารับรู้ช่องทางได้ยังไงทำให้เขามาทันเวลาปรากฏว่าเขาได้รับจากอสมที่เราไปสอนเขาเกี่ยวกับกลอนลำเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สื่อสื่ออื่นๆจะบอกว่าก็คือเราเพิ่มสื่อนะคะว่ามีทั้ง
เจ็ดสิบเลยเหรอคะ
แอล อี ดี มีทั้งปฏิทินที่ไปติดตามบ้านแล้วก็มีทั้งไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนเพื่อเป็นกระบอกเสียงเพราะคนอีสานจะเป็นเด็กอยู่กับผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
คนแก่อยู่กับเด็กอย่างเงี้ยค่ะให้เขาเข้าใจ
ค่ะ นี้ใช่ไหม
แล้วก็เป็นสื่อที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน
ค่ะ
ก็คือเป็นหมอลำกรเป็นภาษาท้องถิ่นค่ะ
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายร้องตามได้ไม่ต้องไปจำเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเหมือนเป็นการปรับให้เข้ากับคนในพื้นที่เขาจะได้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์คะแล้วผลงานชิ้นนี้นี่ให้คุณค่ากับใครบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือตัวผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ
เขามาด้วยอาการแขนขาอ่อนแรงหรือว่าปากเบี้ยวเราเห็นชัดเจนเลยว่าพอเราให้ได้ยาเขากลับไปเขาไปสามารถดำเนินชีวิตปกติได้คนไข้ที่คนสูงอายุสามารถดูแลตัวเองได้ไม่เป็นที่พึ่งพึ่งพาหรือว่าไม่ต้องไปพึ่งพิงใครเขาดูแลตัวเองได้ค่ะอันดับสองก็คือตัวของเจ้าหน้าที่เองการดูแลที่เราออกไปเยี่ยมเครือข่ายเนี่ยมันเหมือนพี่ดูแลน้องค่ะทำให้ลดค่าใช้จ่ายตามมาทั้งค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการเองรวมทั้งค่าใช้จ่ายที่ผู้ป่วยป่วยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็บทมันเหมือนกับบทเรียนที่เราได้รับว่าการที่เราพัฒนางานให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของของคนในพื้นที่มันทำให้เอ่อโดยเฉพาะด้วยความสนุกสนานของของคนอีสานเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้มีความสุขทั้งตัวเราเองและตัวคนไข้ที่ผลลัพธ์ออกมาค่ะ
ค่ะ เข้าถึงได้ง่าย ค่ะจากผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถรับรู้ได้ไวขึ้นว่าตัวเองเนี่ยจะสุ่มเสี่ยงเกิดโรคนี้หรือเปล่า แล้วก็สามารถเข้ารักษาทันค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาล วัฒนธรรมองค์กร